ดาวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าบุคคลวิกลจริตเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะที่มันแบ่งแยกออกมา ลักษณะที่1คือเขาเรียกว่าเหมือนขาดสติสัมปชัญญะ คือไม่มีสติสัมปชัญญะพอที่จะตัดสินใจผิดชอบชั่วดีพูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด แล้วไม่รู้ว่าจะตัดสินใจว่าจะต้องทำ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวจะมาพูดในประเด็นที่เกี่ยวกับลักษณะบุคลิกของญาติพี่น้องของเราว่า พฤติกรรมแบบนี้เขาเป็นบุคคลที่วิกลจริต เป็นบุคคลที่เสมือนไร้ความสามารถ หรือเป็นบุคคลที่ยังสามารถทำนิติกรรมโน่นนี่ได้หรือเปล่า ซึ่งภาษากฎหมายเขาเรียกว่าความสามารถของบุคคลนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเราต้องขอให้เพื่อนนะคะ เช่นเคยเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะที่ดาวจะพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึงเพียงแค่เรื่องของคำว่าบุคคลวิกลจริต เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าพฤติกรรมขนาดไหนกันเชียวที่จะเรียกว่าเป็นบุคคลวิกลจริตดาวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะคะว่าบุคคลวิกลจริตเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะที่มันแบ่งแยกออกมา ลักษณะที่1คือเขาเรียกว่าเหมือนขาดสติสัมปชัญญะ คือไม่มีสติสัมปชัญญะพอที่จะตัดสินใจผิดชอบชั่วดีพูดง่ายๆว่าไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด แล้วไม่รู้ว่าจะตัดสินใจว่าจะต้องทำอันไหน คือโดยปกติคนทั่วไปจะสามารถตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์ความถูกผิดได้ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลวิกลจริตเขาจะไม่สามารถวิเคราะห์ความถูกผิดได้นะคะ ส่วนกรณีที่2จะเป็นกรณีที่เกิดจากความเจ็บป่วย ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโรคสมองฝ่อสมองเสื่อมหรือโรคติดเตียง หรือภาวะจากการรักษาที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะสภาพร่างกายไม่สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนได้ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงความสามารถในการตัดสินและวิเคราะห์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะถือเป็นบุคคลวิกลจริตเหมือนกัน คราวนี้ไอ้ที่ดาวพูดมาเมื่อกี้เพื่อนๆคงจะงงว่าเราจะต้องดูยังไงวะดูง่ายๆนะคะคำว่าไม่มีสติสัมปชัญญะก็คือยกตัวอย่างเช่นเขาเป็นคนที่สุดโต่งมากเลย เช่น จิตหลอนประสาทหลอนรู้สึกว่ามีคนมาตามรังควานจะทำร้ายร่างกาย คือเขาเป็นคนที่คิดแบบนอกโลกอะค่ะแล้วไม่สามารถที่จะกลับมาคิดได้แบบคนปกติได้อีกเลย คือเชื่อก็เชื่อไปสุดโต่งเลยอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนอาจจะแบบเชื่อว่ามีคนจะมาฆ่าตัวเองคือจิตหลอนนะคะเขาจะเหมือนแบบความสามารถในการคิดของเขาอะกับสภาวะความเป็นจริงอะคือมันจะอยู่คนละสภาวะเลย เช่นเราเดินอยู่ด้วยกันเนี่ยคนวิกลจริตเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเฮ้ยมีคนมาจะตามฆ่าตัวเองแล้วก็จะแบบกระวนกระวายทำท่าทีแปลกๆกลัว มีความวิตกกังวลอย่างร้ายแรงอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่เราเนี่ยเดินมาด้วยกันเรามองไม่เห็นอะไรเนี่ยคือบุคคลวิกลจริตที่มันจะแยกออกมาเรื่องของสติสัมปชัญญะที่มันไม่ปกตินะคะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นความคิดหลงผิดหรือประสาทหลอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบุคคลวิกลจริตที่แบบพบเจอง่ายๆคือเขาจะพูดจาผิดปกติทำท่าทางผิดปกติ คือแบบเหมือนเขาจะไม่เหมือนคนธรรมดา แต่ก็จะเหมือนคนธรรมดา ซึ่งเราจะแยกจากพฤติกรรมว่าเขาจะพูดติดติดขัดขัดแต่ไม่ใช่ว่าพูดติดอ่างนะคะ <laughs> อาจจะต้องแยกออกจากกัน แต่เหมือนประมาณว่าเวลาพูดก็จะพูดแบบพูดจาวกไปวนมาาก แล้วก็ทำท่าทีแปลกๆคือลักษณะไม่เหมือนคนทั่วไป แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นประเภทที่ว่าเฉยชา ประเภทนี้เป็นประเภทที่หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบว่าคือบุคคลวิกลจริต แต่ให้ดูง่ายๆก็คือแบบเฉยชาระดับที่ว่าเรามองภาพนะคะ ไปข้างถนนแล้วเราเห็นคนที่ลากของเหมือนเก็บของเก่าขาย แต่ไม่ได้เก็บของเก่าขายอะค่ะ แล้วก็คือน้ำก็ไม่อาบ ก็คือสุขภาพร่างกายคือเขาจะไม่ดูแลเลย คือถ้าคนปกติก็จะต้องแบบอยากทำความสะอาดร่างกายตัวเองใช่ไหมคะ อยากจะมีที่นอนดีๆอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้พูดถึงคนไร้บ้านนะคะ แต่เราพูดถึงคนที่เป็นคนวิกลจริตจริงๆ คือเขาจะไม่ได้สนใจเลยว่าฉันจะตัวเหม็นตัวอะไร ฉันจะไม่อาบน้ำคือเรื่องสุขภาพฉันก็จะไม่ดูแล ฉันจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว เดินอยู่ข้างถนน แล้วก็พร่ำรำพันเพ้ออยู่คนเดียวเดินไปตรงโน้นตรงนี้ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยมีคนมอง คือเขาจะไม่สนใจโลกเลย เนี่ยก็ถือเป็นบุคคลวิกลจริต ซึ่งไอ้บุคคลที่เรายกตัวอย่างมาทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะฟั่นเฟือนเนาะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจวิเคราะห์โน่นนี่ในสิ่งที่ถูกที่ผิดได้ แล้วก็เป็นบุคคลที่ภาษากฎหมายเรียกว่าบุคคลวิกลจริตนะคะ ซึ่งบุคคลประเภทเนี้ยเขาจะไม่ได้ถูกร้องต่อศาลว่าให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ แต่บุคคลประเภทนี้เมื่อมีการร้องต่อศาลเนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปไปเป็นตามไอ้คำที่ดาวพูดเมื่อกี้2คำนะคะ ซึ่งดาวจะพูดและอธิบายในคลิปหน้านะคะ แต่คลิปนี้ดาวจะพูดเพียงแค่ว่าเนี่ยแหละเขาเรียกว่าบุคคลวิกลจริต ซึ่งถ้าหากบุคคลวิกลจริตไปทำนิติกรรมใด ๆ ขึ้นมา แล้วนิติกรรมนั้นเกิดจากการฉ้อฉลหรือเกิดจากการที่ผู้ที่ทำนิติกรรมเนี่ยหลอกลวงให้เขาทำและในขณะที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่วิกลจริตก็คือเราอะไปให้เขาทำสัญญาขายบ้านอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เรารู้อยู่แล้วว่าคือบุคคลวิกลจริตคนนั้นอาจจะแบบเกิดจากความกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างร้ายแรงจนทำให้เขาสติฟั่นเฟือนไปเลย ไอ้เราก็อยากจะได้บ้านเขาก็ไปหลอกเขาว่าเนี่ยเธอก็เซ็นสัญญาให้ฉันขายบ้านในราคา10 ล้าน แต่จริงๆ คือไม่ได้เงินสักบาทอย่างเงี้ยเขาก็ทำนิติกรรมมา ถ้าหากว่ามันพิสูจน์ได้ว่าตัวบุคคลที่เซ็นสัญญาก็คือบุคคลวิกลจริตคนนั้นน่ะเซ็นเอกสารให้เรา โดยที่เราเองก็รู้ว่าเขาเนี่ยนะคะ สติไม่ครบถ้วน แต่เราให้เขาทำเนี่ย อันเนี้ยมันจะถือว่าเป็นนิติกรรมที่เป็นโมฆียกรรม ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะทำให้การซื้อขายที่ว่านั้นก็ไม่สามารถมีผลผูกพันนะคะ มันก็เพิกถอนหรือว่ามีการบอกล้างได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจความหมายแล้วก็ภาพของคำว่าวิกลจริต หรือบุคคลวิกลจริตได้ดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงว่าแล้วบุคคลวิกลจริตเนี่ยกับบุคคลไร้ความสามารถแตกต่างกันยังไง แล้วบุคคลไร้ความสามารถคืออะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องเช่นเคยเราต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลทางด้านกฎหมายเบื้องต้นนะคะ สามารถสอบถามในเพจได้ หรือโทรมาขอปรึกษา ซึ่งก็จะมีตารางเวลาในการนัดปรึกษานะคะ ที่เบอร์นี้ได้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะดาวขออนุญาตฝากช่อง Modern Law Academy นะคะซึ่งเป็นช่องใหม่ของเราที่มีไว้จุดประสงค์เพื่อน้องๆที่อยากจะเรียนกฎหมายโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะที่ห้ามขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะสอบถามอะไรหรือมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้กำลังใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างช่องของเราคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ